ฉันมาแล้ว
ผีผีต้อง
ผีเหรอ
ผีต้องร้องไห้
ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มองเห็นหน้ารุ่นพี่ไม่ชัด อยู่ข้างๆเธอก็ไม่ได้รู้สึกถูกบังคับขนาดนั้นนะรุ่นพี่ครับ
ใส่แว่นไหมลูกมองไม่ชัด
กลัวแล้วเหรอ
โอ้เปล่าครับ แค่อยากคุยด้วยเฉยๆ
นี่คือไม่กลัวเหรอ เฮ้ยไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรหรอก
มาเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องอะไรอย่างงี้
โอ้
อุ้ยอย่าตี
ไม่เป็นไรนะรุ่นพี่ผมนวดให้ไหมผมไม่ได้ตั้งใจนะ
เหยียบตีนแต่นวดอะไรนวดตีนเหรอ
ผมนวดให้รุ่นพี่ไหมครับ ฉันลุกไปหรือเปล่าเนี่ย
เอะ
มาสิ เฮ้ยจริงๆ ฉันไม่ได้เจ็บแต่ฉันซื้อคู่นี้มาใหม่ในทำเปื้อนอะเช็ดซะ
อ่าเช็ดเลย
อ๋อ
อ้าวสรุปก็คือมา
เฮ้ยเกมไขปริศนาออกจากห้องนี่น่าเบื่อไปแล้ว
มา มาสวีทกันจ้ะ
ผีสักตัวก็ไม่มี เฮ้ย เราพักอยู่ที่นี่กันสัก2 ชั่วโมงดีไหม
โอ้โห
แล้วรุ่นพี่ไฉจะทำยังไง
สอง
ถ้าหมดเวลาแล้วเดี๋ยวพวกเขาก็ปล่อยออกมาเองแหละน่ะ
สองชั่วโมง
แต่ถ้าเขารู้ว่าเราไม่ไปช่วย เขาจะผิดหวังนะครับ
อ๋อ อยู่กับฉันไม่ตื่นเต้นกว่าไปช่วยคนหรือไง
เออ จะไปช่วยคนเลยจะไปช่วยหรือจะอยู่กับฉัน
ผมฟังรุ่นพี่ครับ
โอ้
พวกเขาสี่คนน่าจะช่วยได้ครับ
โห อีหมาเด็ก ก็ให้กูไม่มั่นใจว่าสี่คนนั้นจะช่วยได้ <laughs> รวมถึงเอาเป็นว่าไม่มีใครที่สามารถพึ่งได้สักคน
บทสยองขวัญอีกเท่า สยองกว่าเดิมถ้าขาดเธอเคียงข้าง ตอนที่ 18
เออ โอ้โห โหอยากเล่นน่ะ มันเป็นแนวคดีแบบแนวสืบสวน
พล็อตเรื่องของเกมไขปริศนานี้ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย
เป็นเกม เกมไขปริศนา
มีของแบบนี้ได้ยังไงกันนะ เฮ้ย
หาเบาะแสซับซ้อนขนาดนี้ เล่นไขปริศนาด้วย คนก็ด้วย ยากที่จะเข้าใจจริง
มุบมิบอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
ๆ รุ่นพี่คะ ทำยังไงถึงจะเข้าใจรุ่นพี่
เออเอาสรุปไม่ได้มา
หมายความว่าไง
สืบสวนแล้วมาเคลียร์ใจกันแต่ละคู่
ฉันแค่รู้สึกว่า รู้จักรุ่นพี่มานานแล้ว เหมือนว่าฉันยังเข้าใจรุ่นพี่ผิดอยู่ ฉันอยากรู้ใจรุ่นพี่ต้องการอะไรกันแน่
ขอแค่เธอตั้งใจแสดงละครฉันก็โชคดีแล้วล่ะ
เหรอคะ
ความฝันในการแสดงที่ฉันทำไม่ได้ก็ฝากไว้ที่เธอแล้ว
ทำไมทำไม่ได้ล่ะ
ฉันเคยพูดไปแล้ว
แต่ทำไมรุ่นพี่ไม่ขึ้นแสดงเองล่ะคะ
เออ
เรื่องนี้ อย่าถามดีกว่า
ถ้ารุ่นพี่ไม่พูดว่า ถ้าตัวเองสูงไม่พอ ต้องยืนบนไม้ต่อขาถึงจะกล้าขึ้นแสดง ก็บอกว่าตัวเองชอบงานเบื้องหลัง เป็นผู้กำกับได้ ไม่ก็บอกว่าตัวเองแพ้แสง กลัวแสงบนเวที ไม่ใช่แค่พูด สิ่งที่พูดแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันด้วย มีเรื่องอะไรปิดบังฉันหรือเปล่าคะ
มีเราก็อยากรู้เหมือนกัน สรุปก็คือ มาเคลียร์ใจกันจ้ะไม่ได้มาสืบคดี
ถ้าฉันบอกแล้ว เธอจะตั้งใจแสดงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้บอก อย่าเพิ่งร้อง
การแสดงงานเทศกาลไหว้พระจันทร์เรื่องสองคนสองไม่คม
สองคนสองเลยนะ อันนี้คือแสดง มีหนวดด้วย เฮ้ยเท่นะมีหนวดเท่เลย
เก้าอี้ตัวนี้ ดีเหลือเกิน
โอ้ <laughs> น้ำร้อน
นักแสดง003ซินเอ๋ออาการบาดเจ็บแผลน้ำร้อนลวกระดับสูงที่
ก็คือทำคนอื่นบาดเจ็บซุ่มซ่าม
การแสดงงานฉลองวันปีใหม่เรื่องคืนที่พายุฝนฟ้าคะนอง
ไม่ เราเป็นผัวเมียกันไม่ได้
ที่เราเคยเห็นภาพ flashback อยู่
ทำไมกัน
เพราะว่า เราเป็นพี่น้องกัน
รอบนหัว
เฮ้ย
นักแสดง002เพียวเพียวอาการบาดเจ็บเลือดออกในสมองการแสดงงานวันครบรอบสถาปนามหาวิทยาลัยเรื่องพายุดาบดวลสถานฟ้า
โอ้โห ก็เลยไม่กล้าแสดงเพราะว่ากลัวไปทำคนอื่นเจ็บโอ้โหนี่จอมยุทธเฮ้ยอยากเห็นน่ะ
ซีเหมินชุยเสวีย
เย่กูเฉิง
กระบี่เล่มนี้ นามว่าจุ้ยเชวย
จี้เชวย
กระบี่เล่มนี้ของข้าชื่อ
มันซุ่มซ่ามเห็นไหมกับคนอื่นอ่ะยกเว้นไอ้น้ำหกใส่อ่ะ <laughs> เราว่า
นักแสดง001ชุยเสวยเอ๋ออาการบาดเจ็บกระดูกขาขวาแตกย่อย
เรื่องที่เล่ากันมานั่นคือรุ่นพี่เองเหรอ
แตกย่อยเลยเหรอ แตกย่อยอ่ะ
เอาเป็นว่านักแสดงหญิงที่ร่วมงานกับฉันต่างก็เกิดอุบัติเหตุ สุดท้าย ฉันเลยยอมแพ้เรื่องการแสดงมาอยู่เบื้องหลังแทน
ไม่ เออ
ได้พูดเรื่องนี้ออกมา
ผี
โล่งขึ้นเยอะเลย
คิดไม่ถึงว่ารุ่นพี่เก็บปมในใจขนาดนี้ไว้
เดี๋ยวกูต้องรู้ไหม ผีบอก
เอาเป็นว่า รู้ไว้ว่าฉันคือตัวซวยของเวทีฉันขึ้นเวทีไม่ได้ มีแต่จะทำร้ายเธอ
ฉันไม่กลัวรุ่นพี่
ไม่ได้
เออ
หุบปาก รุ่นพี่
ลู่เตา เลิกพูดได้แล้ว ฉันทำร้ายคนอื่นมามากแล้วฉันทำร้ายเธอไม่ได้เธอจำไว้เธอเกิดมาเพื่อเวทีนี้
อืม
ทำให้เธอไปได้ ก็ถือว่าฉันสมหวังแล้วล่ะ
เอา นี่มันซึ้งมากเลย
ซึ้งเหรอ <laughs>
ที่จริงผมก็มีความฝันอยากเป็นนักแสดงนะ
ไปไหม
ถึงตอนนี้จะเป็นแค่ NPC นะแต่นายจำไว้มีแค่ตัวประกอบ ไม่มีบทบาทประกอบ
พูดถูกมากเลยครับขอแค่พยายามความฝันของผมต้องเป็นจริงแน่ๆงั้นก็ให้ผมได้โชว์การแสดงของผมหลอกพวกคุณดูนะ
เออ เออแกล้งตกใจหน่อย โอ้โห ซอมบี้เลย ติดเชื้อ เออ ซอมบี้
เหมือนเสียงรุ่นพี่กูเลย
ไปดูกัน
ท้องเสีย ไอติมน้ำมันพริกเดี๋ยว ไปแล้ว หายไปแล้วไปเข้าห้องน้ำ
เยฉี เยฉีเย
ฉันจะปกป้องเธอเองเธอกลับหาย
เยฉี
แล้วไม่พูดหน่อยนะ
เยฉี
ไม่บอกหน่อยนะว่าโอ๊ยปวดท้องไปไม่บอก เอออันนี้เล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเลย
คุณจะเล่นต่อไหมคะ
เพื่อนผมรออยู่ข้างใน
ไปกันค่ะ
รอเดี๋ยวครับ
อ่ะ
ช่างมันแล้วกันไปเข้าไป เชียนใต้
โอ้กูสงสาร เยฉี <laughs> มึง ท้องเสีย เอาถ้าสมมติว่าไปเล่นจริงๆอ่ะอารมณ์เสีย
เชียนใต้
ออกมาขี้ มาเร็ว ร้องอะไรก่อนแมงสาบเราเจอแมงสาบอ๋อ
เชียนใต้
ช่วยด้วยเยฉี
เชียนใต้
ถูกจับ
เยฉี
เย่
เออ
ไม่เป็นไรนะเจ็บมือไหมเจ็บขาไหมเจ็บหัวไหม
หลุดง่ายจังอ่ะ
มึนหัวนิดหน่อย
มึนหัวเหรอดูหน่อยสิ
คุณเข้ามาก่อกวนใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
อะไร
คือ
เหวี่ยงเบาๆเอง อะไรอะไม่ให้เข้าเหรอ ไม่ให้เข้า โดนไล่ออกมา แล้วอีพนักงานคือ เอา เออมึงไม่แปลกใจกูไม่แปลกใจหรอกที่มึงเจ๊งอีดอกจริงๆ <laughs> กูไม่แปลกใจที่จะเจ๊ง
เฮ้ย ถึงจะน่าเบื่อไปหน่อยแต่ตอนผ่านด่านก็ดีอยู่นะใช่ไหม
ฉันว่าพอได้อยู่ไม่ง่ายเลยกว่าจะผ่านได้
โดนไล่ออกมา
ยังไม่ผ่านด่านก็ออกมาแล้ว เฉียนใต้ต้องคิดว่าฉันขี้ขลาดแน่ เฉียนใต้ ขอโทษด้วยนะ ไม่ทันเล่นได้ครบรอบก็ต้องออกมาแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่แน่ ข้างหลังอาจจะไม่สนุกก็ได้ นี่นายดูนะตรงนั้นมีไอติมน้ำมันพริกลองไปซื้อกินดูไหม
ไม่อยากดูที่เหลือ อยา
ไม่เอาไม่เอา ฉันลองแทนเธอแล้ว จะปวดท้องเอา
ที่แท้ที่เมื่อกี้นายออกมาเพราะไปเข้าห้องน้ำเหรอ
แล้วมึง แล้วมึงกล้าทำผู้ชาย
อืม
แต่ขอบใจนะที่มาช่วยฉัน
เออเออ เอออีฝั่งนี้วิ่ง ลูกเต่าพี่กู
พวกนี้อินบทบาทเกินไปแล้ว เธอรีบไปหากุญแจ
แล้ว
เป็นไงบ้าง
โอ้โหจะหาไงไว้กุญแจ
หาเจอไหม
นี่ไงว้าได้เห็นขาแล้ว
ขาคู่นี้ สัดส่วนที่ perfect นี้
เอา เออ
รุ่นพี่คะ
ลู่เต่า
จะไม่ฉลาดเลยตอนนี้
คือลู่เต่าเหรอ
เจอแล้วค่ะ
นี่ตั้งใจโชว์ขาไม่อยากจะดู เออ โดนผีกิน อะไรสองคนนี้คือ <laughs> โอ้ย ตาโต
รุ่นพี่ว่าเรามาตั้งชื่อให้ลูกของเจ้าทรงทรงดีไหมครับ
หลับ
ไม่คิดว่าเธอจะมีมุมน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วย
โอ้ย ที่พ่อหนุ่มข้างรัก เออเออเออ
ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย ปีศาจหลับก็ยังคงเป็นปีศาจ ฉันใกล้ชิดกับรุ่นพี่เกินไปหรือเปล่านะ แบบนี้ก็ผิดต่อหลัวเลยไหลนะสิ เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว
รอ รอมาช่วย <laughs> ไม่มีใคร ไม่มีใครเลย เออไม่มีใครเลย
นานขนาดเนี้ยทำไมพวกเขายังไม่มาอีก
เออ เออ <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วง เพื่อนของผมกำลังทุ่มแรงเพื่อช่วยผมอยู่ เดี๋ยวก็มาถึงแล้ว
อีกคู่หนึ่งนั่งหลับนั่งสวีทกันอีโดนผีกินอีนี่โดนไล่
อ๋อ ในเมื่อได้ลองเกมไขปริศนาแล้ว ฉันเลยใช้โอกาสนี้วาดดีออกมาเธอดูสิ หลินมู่กับอาเหมยไปเที่ยวข้างนอกจู่ๆก็พบกับคฤหาสน์เก่าที่ถูกปล่อยร้าง จากนั้นก็คนลึกลับก็ออกมาจับตัวอาเหมยไป เพื่อที่ช่วยอาเหมยหลินมู่ก็เลยเอาชนะใจจนผ่านมาได้และช่วยอาเหมยออกมา เป็นไง
ฉันชอบมาก
อ่ะ เออฉันเปลี่ยนการปวดท้องของฉันเป็นการเอาชนะใจ แบบนี้ถึงจะตรงตามบทพระเอกในซีรีส์รัก หล่อเก่งอาภัพ
ฉันว่าท้องเสียอาภัพอยู่นะ
อ๋อ ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าพล็อตนี้เฉียนเหย่จะยอมรับไหม
มันดีมากแต่ถ้ามันไม่ยอมรับก็เรื่องของแม่มันเราไปทำที่อื่น
แน่นอน
ไป
แต่ฉันเตรียมตัววาดใหม่ไว้แล้ว
ฮะ อย่ามองแง่ร้ายขนาดนี้สิ ไม่แน่ว่า เขาอาจจะไม่ดูเลย
เออ
ไม่สู้เรามาลอง คิดตัวประกอบที่จบหน้าสังเวชตัวหนึ่งตั้งชื่อเขาว่าเฉียนเย่ เป็นไง
อ๋อ น่าสนุก มีความรู้สึกเหมือนเล่นกับไฟเลย
เออ เล่นกับไฟเล่นกับไฟ
ว่าตรงนี้
เฉียนเย่ชายมั่นหน้าที่คอยตามตอแยอาเหมยกับหลินมู่
เออ
เย่ฉีกำลังเล่นกับไฟชัด
ไงล่ะไงล่ะอาจารย์กงเจี้ยน มันอาจจะชอบก็ได้นอก
เย่ฉีส่งต้นฉบับแล้วเหรอ <laughs> ฟังฉันพูดจริงด้วยประสิทธิภาพสูงขึ้นแล้ว
ที่จริงเย่ฉีเขา
คฤหาสน์เก่า เข้าไปแล้ว <laughs> ความคิดฉันดีจริงๆ <laughs> ผ่านแล้ว
มันไม่อ่านเออผ่านแล้ว
บอกค่ะ พัสดุที่อาจารย์เย่ส่งมาค่ะ
ผ่านแล้ว
อาจารย์เย่
ใครนะ อาจารย์เย่ <laughs> รู้แล้วล่ะสิว่าต้องเอาใจฉัน
อะไร
อาจารย์เย่
มึงไม่ได้อ่านเลย ผ่านแล้ว โอ้ย เดี๋ยวไอ้นี่เป็นของ
มันคือ
อาจารย์กงเจี้ยนขำแรงมาก เอา อาจารย์เย่
ฉันผิดไปแล้วรีบมาช่วยฉันที
รุ่นพี่ไฉว่าดอกไม้ได้ดีเกินไปแล้ว
โอ้โห
รัวทรง
โอ้โห
นายว่าได้มะ
ได้เลย
ดูดอกไม้
เย่ฉีเข้าทีมบาสเกตบอล
เย่ฉีเนี่ยเก่งขนาดนั้นเลยเหรอคุ้มกับที่ต้อนรับขนาดนี้เหรอ
เฮ้ยแทนที่จะดึงเย่ฉีมาคิดว่าจะจัดการโจเจ๋เย่ยังไงดีกว่า
มองการไกลหน่อยสิตอนนี้ที่เราต้องทำคือชนะการแข่งนี้รุ่นพี่เย่ฉีพูดมาเองว่าจะกลับมาที่ทีมบาสตอนม.ปลายนะก็ได้เข้าร่วมการแข่งบาสม.ปลายที่บริษัทไก่ทอดอัดฉีดกินไซส์ครอบครัวไป3ถังรวด
เย่ฉีจะมา
เก่งขนาดนี้เลย
เลย
เอ้ยไปดูไอ้
จากนั้นก็พาเราผ่านด่านฉลุยจนคว้าแชมป์เขาได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าอีกด้วยนะ
อี้จือไฉดิยังนั่งอยู่ ในบ้านผีสิงเปล่า
พวกเขาจะมาซ้อมเมื่อไหร่
ทุกคนกลับมาหมดแล้ว
รุ่นพี่คงเตรียมตัวอย่างตื่นเต้นอยู่แน่ๆ
โอ้โหเล่นใหญ่มาก
ฮัลโหล ฉายจิวอี้
เย่ฉี
ตอนนี้เทียบเวลาหน่อย นายมา9:40 น.อีกครึ่งชั่วโมงที่นี่ตรงเวลา
รับทราบ
อยู่บนต้นไม้หรือเปล่าหัน เออเออ
ที่เสียไปในเกมปริศนา ฉันจะทวงคืนมันที่นี่
เยฉี ไม่คิดว่าพอส่งต้นฉบับแล้วจะพูดออกมาเองว่าอยากเล่นบาสผ่อนคลายเหมือนนักศึกษาปกติขึ้นนะ วางใจเถอะ
<laughs>
มือขวาของนายมอบให้ฉันปกป้องเถอะฉันพกยาที่ใช้ตอนบาดเจ็บมา
โอ้โห
อ่ะยังมีอีกฉันไปขอยันคุ้มครองมือขวาด้วย
เออมียันคุ้มครองมือขวา
ไม่ออกรบถ้าไม่เตรียมตัวเฉียนใต้เธอนี่เหมือนฉันขึ้นแล้ว
คบบัณฑิตบัณฑิตพา
ไปเถอะเข้าไปกัน
บัณฑิตพา
เข้าไป
เทนนิส บาสอ่ะ โอ้โห
เย่ฉีเย่ฉีเรียนรู้จากนายเย่ฉีเย่ฉีเรียนรู้จากพี่
ผู้ชายเดี๋ยวนี้ชอบเล่นแบบนี้เหรอ
<laughs>
รุ่นพี่เชิญทางนี้ครับ
เย่ฉีเย่ฉีเรียนรู้จากนาย เออเออส่งมอบชุด เสื้อ เฮ้ยอยากเห็นเย่ฉีใส่ใส่เลย มหาวิทยาลัยตงเซิง
นายขอให้เขามาเล่นบาสใช่ไหม
ผมไม่ได้พูดนะรุ่นพี่อยากกลับมาด้วยตัวเอง
กลับมาเหรอ เป็นไปได้ยังไงเขาห่วงมือขวาขนาดนั้น จะอยากกลับมาทีมบาสด้วยตัวเองได้ยังไง หรือฉันคิดผิดไป
เขาก็จะกลับมาทวงคืนอะไรของเขา
ทำเพื่อเก็บข้อมูลชัวร์
จิตวิญญาณเล่นบาสของรุ่นพี่ลุกขึ้นแล้วพี่
โอ้ยผม
ดูท่าเขาสิ
ชี้ไหม
ก็ท่าวอร์มร่างกายปกตินี่
ไม่รู้
ปีนั้นเนี่ยเขาก็อาศัยท่านี้หลบการแย่งบาสที่ดุเดือดของคู่ต่อสู้ได้
อ่าน้อยแต่มากเรียกแต่โก้วะเอาแค่นี้พอ เออเออ <laughs> เหมือนเต้นมากกว่าวะ อ๋อก็เลยต้องโยกไปโยกมา ฝึก
ท่านี้ล่ะหนีจากการปิดล้อมของคู่ต่อสู้
เออเออเออ
ออกมาแล้วชุดได้คะแนนตัดสินแพ้ชนะ
นี่ไม่ต้องหันมองเออ
เท่จัง
<laughs>
ก็พอได้เทพปกติ
เออ
อยากดูเย่ฉีเล่นบาสจัง แต่ถ้านายทำมือเขาบาดเจ็บแล้วก็ ผลที่จะตามมา
วางใจเถอะครับผมจะดูแลรุ่นพี่แน่นอน
เออ
รุ่นพี่พูดอะไรสักหน่อยเถอะครับ มา
ใช่ใช่พูดสักหน่อย
ระฆังดี
ใช่พูดหน่อยเธอพูดหน่อย
ตีก็ดัง
ได้
ไม่ตีก็ดัง ระฆังดีไม่ตีก็ดัง
การซ้อมของพวกนายฉันดูแล้ว ฉันพบข้อบกพร่องใหญ่เป้าหมายที่ฉันมาก็เพื่อเติมเต็มส่วนที่บกพร่องใส่จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเพื่ออำนาจของทีมบาสเรา
ฉันบอกแล้วรุ่นพี่รู้ว่าเรายังขาดเซนเตอร์
ฉันขอประกาศ ว่าจะเป็น
ผู้เล่นหลักเซนเตอร์
ผู้จัดการ
เฮ้ยแต่ transition ดี เป็นผู้จัดการแล้วมันก็ไม่เล่นไงเนี่ย แล้ว warm ทำไมเมื่อกี้ warm ทำไม อะไรฉากบูฉากบู มีปัญหาทรงผม
ลูกเต่าแสดงดีจริงๆประธานผงกหัวยอมรับไม่หยุด
แล้วปืน ก็แบบดึงจากขาแล้วก็ปึ๊กขึ้นมาเลย เอ้ยดูขา เออยิงยิง เออ เออ
เป็นไงคะ
เออดูแต่ขาโฟกัสแต่ขาตอนนี้
ไม่ได้เกิดความคิดนี้กับลู่เต่าได้ยังไง ไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้เมื่อกี้ฉัน ไม่รู้สึกถึงการแสดงของเธอเลย
ไม่พอใจหรอกเหรอเนี่ย
โอ้โหเจ็บเลย
ผู้จัดการ
ตัวประกอบเอาไว้กูไม่ไหวแล้วนะ
ไงกันวะ
รุ่นพี่
กติกา
ทำไมพี่ถึงเป็นผู้จัดการเนี่ยไม่ได้มาเล่นบาสเหรอ
ตั้งแต่นี้ไป การติดต่อภายนอกการดูแลตะโกนเชียร์ ฉันไม่ขอรับผิดชอบ
พี่บอกไม่ใช่เหรอว่าจะมาโชว์เสน่ห์
เสน่ห์อะไรนายไม่ได้มาผ่อนคลายเหรอ
โรทรงนายเพิ่งปีหนึ่งความคิดยังไม่เป็นผู้ใหญ่เทียบกับการควบม้าในสนามแล้วที่จริงการเป็นผู้จัดการโชว์เสน่ห์ได้ชัดกว่า
รุ่นพี่ครับ
ไม่ได้เตรียมมาเลยเยอะแยะ
ผู้จัดการดี
ไม่ได้เล่น
ไม่ทำให้มือบาดเจ็บ
เออ
รุ่นพี่
ดูทรงนายเพิ่งปีหนึ่งอยู่ปีสองก็เข้าใจแล้ว
โอ้โห
ในเมื่อนายก็ไม่เล่น เก็บไว้ก็เปล่าประโยชน์แล้ว ให้พวกนายแล้วกัน
นะนี่มีประโยชน์อะไรน่ะ
ใครถือโอกาสที่ฉันไม่อยู่มาก่อเรื่องในถิ่นฉันกัน
เออ โอ้ยหยิบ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 
เอาด้วยเอาด้วยเอาหนึ่ง
เออเออ
ตัดเอ็นที่เท้าเธอไปแล้ว ยังไม่พูดความจริงอีก
เออเออเออ
ครั้งนี้ประธานน่าจะพอใจแล้วล่ะ บทบอกว่าเดี๋ยวต้องไปอย่างสง่างาม แต่เอ็นขาฉันโดนตัดไปแล้วอะจะไปสง่ายังไงอะ
คลานเนาะ
นึกออกแล้ว
คลานโอ้โหโชว์ขามากกว่าเดิม <laughs> อุ้ยทำได้ไงอันนี้เป็นความสามารถของเขาจริงๆหรือว่าใช้สลิงเนาะ
เป็นไงคะ
ไม่ได้ ต้องแก้
อะไรไม่อยากให้คนเห็นขาเหรอ
ยังไม่พอใจอีกเหรอเนี่ย
กฎของบาสชายเปลี่ยนตอนไหน
กฎอะไรอ่ะ
นอกจากฉันห้ามมีพี่ใหญ่คนอื่น
เจียเย่เธอใจเย็นหน่อย เย่ฉีเขาไม่ได้มาแย่งถิ่นเธอ เขาอยากมาเป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการเหรอ ฉันเนี่ยแหละผู้จัดการ
เอ๊ะ
เจียเย่เลิกเล่นได้แล้ว ผู้จัดการต้องทำหลายเรื่องนะ เช่นนำบ้าชายฝึกซ้อม ให้กำลังใจ ดูแลพวกเขา ซับซ้อนมากนะ
นำบาสชายฝึกซ้อม
เออก็ฉันโอ้โห
ดูแลบาสชาย
ดูแล ดูแล
ให้กำลังใจพวกเขา นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันทำมาตลอดเหรอ
ทีมบาสเป็นผู้จัดการคนเดียวเท่านั้น
ใช่
ใช่
เอาแข่งกันเลยแข่งกันเลย
ใช่แล้ว
งั้นฉันคงต้องไปเสี่ยงดวงที่ทีมบอลแล้ว
เอา
เดี๋ยวก่อน
ใจเย็นพักก่อนเดี๋ยว
กลับมา
อย่ายอมแพ้สิจะทิ้งเราไม่ได้นะ
นี่
ใช่แล้วเย่ฉีลืมความตั้งใจแรกที่มาแล้วเหรอ
ความตั้งใจ ก็ใช่ ไม่มีอะไรโน้มน้าวได้เท่ากับการชนะโจเจเย่
เออ
ฉันขอท้าเธอกับตำแหน่งผู้จัดการ
ทำอะไรคุยให้จบ
น่าสนุก รับคำท้า อย่าหาว่าฉันรังแกนายนะ มาแข่งกัน3 รอบ ฉันเป็นกรรมการ
ความคิดรุ่นพี่ชัดเจนมาก
ชัดเจนกับผีอะดิ
ผู้จัดการบาสชาย แน่นอนว่ากรรมการต้องเป็นบาสชายสิ
พวกนายใครอยากเป็นก็เป็นไป ฉันไม่แคร์ แต่ฉันมีเงื่อนไขหนึ่ง คนแพ้ต้องฟังคนชนะใส่เสื้อผ้าที่น่าอายที่สุด <laughs>
<laughs> เกลียด
วางใจเธอเย่ฉีเราโหวตพี่
ผมก็โหวตพี่ชนะแน่
ชนะแน่
โอ้โห energy มาเต็ม
ฉันรับคำท้าเธอ
ฉันรับคำท้าเธอ โอ้โหคุณน้าจบเร็วเกินไป <laughs> เนาะโอ้เราก็คิดว่ามันจะยืดเยื้อเนาะคืออยากดูไงว่าแบบจะเล่นกันยังไงเกมสุดป่ะตัดจบตัดจบ หลายรอบแล้วนะหลายรอบนะซีรีส์อะเนาะคืออาจจะไม่ได้เน้นมากไงคือเขาแค่จะมาเน้นหาแรงบันดาลใจในการวาดมังงะไงไม่ได้กล่าวว่าจะต้องมานั่งเล่นจริงจังอะไรขนาดนี้นะฮะเหมือนกับหลายๆหลายๆกิจกรรมที่ไปทำกันอะมันก็อยู่ก็ตัดจบตัดจบอะไรเงี้ยเนาะ นะฮะแต่เราอยากดูไง เนาะแล้วแบบเห็นอี อี้จือไฉไม่มีใครไปช่วยเลยแล้วออกมา <laughs> นั่ง อยู่ นะฮะแต่ว่าไอเกมนี้เนาะคือเหมือนไม่ได้เป็นนั่งเหมือนไม่ได้ไปเล่นเกมกันเนาะเป็นการไปนั่งเปิดใจกันไปนั่งสวีทกันเนาะ เนาะแต่เราก็ได้รู้ความจริงแล้วว่าเพราะอะไรพี่กู่ถึงไม่อยากที่จะลงแสดงเนาะเพราะว่า แสดงกับ คู่ผู้หญิงคนไหนก็คือบาดเจ็บตลอดเนาะถ้าไม่นับไอ้ที่แกทำน้ำหกใส่มือน้ำลวกน้ำลวกอ่ะ อันอื่นคือผู้หญิงมันทำเองเลยปะ ใช่ไหม มันสะเพร่าเอง เนาะกลัวอะไรนี่แล้วล่าสุดเลยก็คือแบบว่า พยายามจะไม่ให้เห็นขาปะ แล้วเมื่อกี้ก็ตอนแสดงอ่ะโชว์ขาปุ๊บไม่ได้ไม่ได้ไม่พอใจนะเปลี่ยนบทไปเรื่อยอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ต้องรอดูเนาะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะยอมมาแสดงไหมเนาะส่วนฝั่งของบาสเกตบอลเนาะเย่ฉีก็ไป ปณิธานอันแรงกล้าฉันจะทวงคืนอะไรสักอย่างนะที่เขาพูดอ่ะ เนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วไง ไม่ได้ลงแข่งจะเป็นผู้จัดการเนาะแต่ว่ามาเจอกับเจียเย่พอดีเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแข่งกันยังไงอาจจะแข่งเล่นกันเหรอชูต โอ้โหแต่ดูเจียเย่มันเล่นสิ เย่ฉีกูจะรอดไหมเนี่ยมือขวาจะรักษาไว้ได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวก็ต้องมารอดูนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้กัน EP นี้ฝากไว้เนาะไว้เจอกัน EP หน้าครับ